สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพันธ์ ปัญญาปิง พยาบาลประจำแผนกผู้ป่วยนอก วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการรับบริการคลินิกไข้หวัด หรือ Fever with ARI Clinic ของโรงพยาบาลแม่อายค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้มารับบริการได้รับการบริการที่ถูกต้อง รวดเร็ว และปลอดภัย มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลินิกไข้หวัดโรงพยาบาลแม่อาย เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หยุดวันเสาร์ วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ขอความร่วมมือผู้มารับบริการทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ทุกครั้งที่มารับบริการด้วยค่ะ ขั้นตอนการรับบริการคลินิกไข้หวัด ขั้นตอนที่ 1 จุดคัดกรอง เจ้าหน้าที่ซักประวัติเพื่อสอบถาม ประเมินอาการเบื้องต้น ประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด-19 หากมีความเสี่ยงสูง ผู้รับบริการจะต้องแยกตัวเพื่อรอพยาบาลประเมินอาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ หากไม่มีความเสี่ยง ผู้รับบริการจะได้รับบัตรคิว จากนั้นให้ไปวัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง รอพยาบาลเรียกซักประวัติเป็นลำดับถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จุดซักประวัติ นั่งรอพยาบาลเรียกซักประวัติ และจัดให้เข้าตรวจกับแพทย์ตามคิว และความจำเป็นเร่งด่วนค่ะ ทางโรงพยาบาลจัดเตรียมเก้าอี้สำหรับนั่งห่างกัน 1 เมตร เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จุดรับยา เมื่อพบแพทย์แล้ว ให้นำใบนำทางจากห้องตรวจแพทย์ ยื่นโต๊ะพยาบาลอีกครั้ง เพื่อรับคำแนะนำหลังพบแพทย์ จากนั้นนำใบนำทางไปวางไว้ที่ตะกร้าหน้าห้องยาหมายเลข 7 รอเรียกชำระเงินค่ารักษาพยาบาลห้องการเงินหมายเลข 6 หลังจากรับยาและคำแนะนำของเภสัชกรแล้ว ให้ตรวจสอบชื่อบนซองยาให้ถูกต้อง จากนั้นสามารถกลับบ้านได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับขั้นตอนในการเข้ารับบริการ ที่คลินิกไข้หวัดของโรงพยาบาลแม่อาย ถ้าทุกคนปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ แน่นอนค่ะว่าทุกคนจะได้รับการบริการที่ถูกต้อง รวดเร็ว และปลอดภัย ทุกชีวิตมีค่า เรารักษาด้วยความห่วงใย ด้วยความปรารถนาดี จากนายแพทย์เฉลิม โพธานารักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่อาย และจากใจเจ้าหน้าที่ทุกคน สวัสดีค่ะ